สวัสดีครับ ผมการเลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูข่าว Nissan มอเตอร์นะครับ มีการประกาศที่จะปรับแผนครั้งใหญ่เลยนะครับสำหรับครั้งนี้ ขอบคุณที่มาด้วยนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ เดี๋ยวทางการเลสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทางด้านของ Nissan ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขามีการประกาศแผนธุรกิจระยะ 4 ปีนะฮะ เดี๋ยววันนี้ทางการเลสซิ่งจะพามาไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับ ว่าทางด้านของแผนที่เขาประกาศเนี่ยมีประกาศอะไรมั่งนะครับ แต่หลักใหญ่ใจความเนี่ยที่เกี่ยวกับพวกเราเลยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการชูประเทศไทย เป็นฐานการผลิตใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเดียวเลยในทวีป เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หรืออาเซียนของพวกเรานี่แหละครับ คือเขาจะประกาศปิดโรงงานของทางอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็มาเปิดเอาจริงเอาจังที่ทางประเทศไทยเป็นเจ้าเดียว แล้วก็มีการที่จะตั้งท่านะครับว่าจะปรับหน้าค่าตายกค่ายเลย เดี๋ยวการเลสซิ่งจะค่อยๆ พามาไล่เรียงนะครับ ว่าแผนของเขามีอะไรมั่งนะครับ และมีตัวไหนน่าสนใจมั่งสำหรับ Nissan ในช่วงนี้นะครับ สำหรับเรื่องแรกนะฮะก็คือทางด้านแผนในการที่จะปิดโรงงานที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตแห่งเดียวในภูมิภาคอาเซียนนะครับ สำหรับทางด้านของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยจึงยอมรับนะครับว่าเป็นฐานการผลิตรถยนต์หลายๆค่ายนะครับ และถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเรานะครับ แต่ทีนี้ทางด้านของ Nissan นะฮะเขาก็มองเห็นโอกาสหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยมาตั้งฐานการผลิตที่ทางประเทศไทยนะครับ เพราะเขาอยู่นี่มาหลายปีมากๆแล้วก็ ถือว่ายินดีนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆที่ทาง Nissan เลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิต ต่อเนื่องนะครับ แล้วเพื่อนๆสมาชิกก็นึก feel ตอน รถเชฟโรเลตเขาประกาศปิดโรงงานนะครับ ตอนนี้ผมว่าทางฝั่งอินโดนีเซียก็น่าจะ feel เดียวกันนี่แหละพอเขาประกาศอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ก็น่าจะมี feedback ออกมาน่าดูนะครับ แต่ทางด้านประเทศไทยเราไม่ค่อยซีเรียสนะ เพราะว่าเขาเลือกเราเป็นฐานการผลิตนะครับ แต่น่าจะไปหนักทางด้านของอินโดนีเซียนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านข่าวเกี่ยวกับการที่จะปรับหน้าค่าตาของทางด้าน Nissan นะครับ เมื่อวานทางด้าน Nissan ปล่อยภาพ teaser ออกมาชื่อว่า Nissan Next อันนี้เป็นช่องของทาง Nissan โดยตรงเลยนะครับ สำหรับโปรเจกต์ Nissan Next เนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรมากมายนะครับ เห็นแต่รุ่นรถแล้วก็มีเห็นเงาเงาเห็นไฟหน้ามั่ง แต่ก็อนุมานได้นะครับว่าเนี่ยคือรุ่นใหม่ของทางรถ Nissan แน่นอนนะครับ คือทางรถ Nissan เนี่ยถ้ามาสภาพอย่างเงี้ยให้เห็นอย่างนี้แล้วนะฮะนั่นหมายความว่า Nissan ตั้งท่าว่าจะปรับหน้าค่าตายกค่ายเลยนะครับ คือมีรุ่นไหนที่เขาเก็บไว้เนี่ยเขาจะปรับให้ดูดีขึ้น แล้วปรับรูปร่างหน้าตาปรับ product ของเขาให้แบบ ให้ใหม่ที่สุดนะฮะนี่คือการที่เขาจะต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับในการที่กลับมาสู้แล้วก็เพิ่ม product ที่ดีออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูแผน ระยะยาวนะครับระยะ 4 ปีที่ทาง Nissan เขาประกาศออกมานะครับเดี๋ยวการเรซิ่งจะพามาไล่เรียงทีละข้อเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเขามีอะไรที่เตรียมเอาไว้มั่ง เรื่องแรกเลยนะครับก็คือการปรับอัตราการผลิตลง 20% ให้เหลือนะครับให้เหลือเพียง 5.4 ล้านคันทั่วโลก ภายใต้การปฏิบัติงานปกตินะครับก็คือ ถ้าผมคิดเอาเองนะอาจจะประมาณว่าแบบ ถ้าปกติไม่มี OT ไม่มีอะไรเงี้ยก็จะผลิตอยู่เท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีที่ไหนที่เขาเร่งตรงไหนขายดีก็เปิด OT แล้วก็ผลิตมากขึ้นมั่งอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่เบื้องต้นเขาอยากให้อยู่ที่ 5.4 ล้านคันทั่วโลกนะครับ ภายใต้กฎ ไม่มี OT ว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ผมคิดเอาเองนะแต่ข้อมูลรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกค่อยๆเจาะประเด็นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านข้อต่อมานะครับสำหรับ Nissan เนี่ยเขาประกาศอยู่ประมาณ 4-5 ข้อนะครับ 5-6 ข้อนะฮะทีนี้มาดูข้อต่อมานะครับที่ทาง Nissan เขาประกาศนะครับก็คือการใช้อัตราการผลิตให้ได้มากกว่า 80% นะครับเพื่อเพิ่มผลกำไรว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้การเพิ่มอัตราการผลิตนะครับแหมจริงๆเขาใช้เป็นศัพท์เกี่ยวกับเรื่องการเทคนิคการผลิตนะฮะถ้าเกิดผมอธิบายผิดเพื่อนๆสมาชิก ฝากเสริมให้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้คืออาจจะเป็นประมาณว่านะครับปกติแล้วเนี่ยโรงงานอย่างโรงงานหนึ่งนะอันนี้ผม ดูจากข่าวของเชฟโรเลตนะครับซึ่งกำลังการผลิตเนี่ยจริงๆอย่างสมมุติเขามี สมมุตินะฮะผลิตได้วันละ100คันแต่ว่ายอดการผลิตเนี่ยมันน้อยไม่ถึงเป้าเขานะครับเขาผลิตอาจจะสัก 40-50 คันมันก็เป็น เรียกว่าจ้างคนมาเยอะเกินไปทำให้ค่าใช้จ่ายเยอะเกิน Nissan ก็เลยกะจะปรับแผนให้มันผลิตได้เยอะๆว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาดูข้อต่อมานะครับก็คือการลดจำนวนรุ่นรถยนต์ทั่วโลกลง 20% จากเดิมทีนะครับทางด้านของ Nissan เนี่ยเขามี 69 รุ่น เขาจะปรับให้เหลืออยู่ที่ 55 รุ่นเท่านั้นนะครับ สำหรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราเข้าใจได้ง่ายนะครับรุ่นไหนที่อาจจะขายไม่ดีเขาก็ปรับไปเลยนะครับแต่รุ่น ผมยังไม่ทราบนะครับว่ารุ่นไหนที่เขาขายไม่ดีแล้วก็จะปรับออก แต่จริงๆรุ่นไหนขายไม่ดีเราก็น่า จะทราบนะครับในเร็วๆนี้แหละแต่อย่าง Nissan Note อย่างเงี้ยอันนี้ขายดีได้อยู่ต่อแน่นอนนะครับอย่าง Navara NP อะไรพวกนี้เขาได้อยู่อยู่แล้วนะครับก็ ดูการปรับต่อไปเนาะว่ารุ่นไหนจะหายไปนะครับแต่อย่าเอารุ่นที่มันเป็นแบบอย่าง Skyline เอ้ยไม่ใช่นะฮะขออภัยอย่าง GTR อย่างเงี้ยรุ่นพวกนี้ถ้าปรับหายไปเนี่ยโอ้เสียดายแย่นะครับก็ต้องรอดูเนาะว่าเขาจะปรับรุ่นไหนขอให้อย่าปรับรุ่นดังๆไปแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูแผนต่อมาก็คือการปิดโรงงานที่อินโดนีเซียนะครับแล้วก็มุ่งให้ความสำคัญที่ประเทศไทยเป็นหลัก ให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตเดียวในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ขายได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะฮะถ้าคิดอย่างนั้นเนาะผลิตอยู่ไทยแล้วไปส่งไปขายอินโดก็ได้นะครับ คือต้องอธิบายสั้นๆอย่างนี้ก่อนนะครับในกลุ่มผลิตรถบ้านเรานะจะมีประเทศไทยอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับที่มีข้อสัญญากันอยู่ว่าสามประเทศเนี้ยถ้าเกิดผลิตกันไปแล้วส่งกันไปส่งกันมานะครับก็อาจจะมีลดหย่อนภาษีที่พิเศษกว่าเจ้าอื่นนะครับ สำหรับทางประเทศไทยนะครับถ้าผลิตแล้วก็ไปส่งขายส่งอินเดียก็ไม่ใช่นะฮะอินโดนีเซียก็ถือว่าไม่น่าจะมี ผลอะไรมากนะครับก็เลยย้ายกันมาอยู่ที่ประเทศไทยดีกว่านะครับเพราะว่าฝีมือแรงงานที่ไทยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าอาจจะแพงกว่าคนอื่นเขาหน่อยเนาะสำหรับค่าเรี่ยวค่าแรงนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะสู้ๆกันต่อไปสำหรับท่านที่ทำงานอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อต่อมานะครับสำหรับข้อต่อมาก็คือทางด้านร่วมมือกับบริษัทในกลุ่มพันธมิตร ในการใช้ทรัพยากรนะครับให้ได้เต็มกำลังที่สุดยกตัวอย่างเช่นนะครับ การผลิต แล้วก็รุ่นรถยนต์และก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับอันนี้ก็ สำหรับกลุ่มพันธมิตรนะครับเขาก็มีเรโน มีมิตซูนะครับแล้วก็มี Nissan ซึ่งทั้ง3รุ่นทั้ง3ยี่ห้อนี้ก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ไอตัวที่เขาแชร์ทรัพยากรและเทคโนโลยีนะฮะก็แล้วก็อาจจะเข้าใจง่ายๆนะครับว่าเขาอาจจะ ช่วยกันผลิตนู่นผลิตนี่กันมานะครับแต่ว่าอันนี้ จริงๆทางผมไม่อยากเห็นที่สุดนะฮะต้องบอกว่าไม่อยากเห็นที่สุดคือไม่อยากให้มันหน้าตาใกล้เคียงกันอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับถ้าสมมุติเนาะรถกระบะอย่างไทรทันอย่างนี้นะฮะกับนาวาร่าอย่างนี้นะผลิตมาแล้วหน้าเหมือนกันนะอันนี้ไม่ work นะครับต้องบอกว่าไม่ work เลยต้อง ขอให้เขานะฮะทำหน้าใครหน้ามันออกมานะฮะเพราะว่าไทรทันเขาสวยอยู่แล้วนะฮะทางด้านของ NP 300ก็สวยของเขาอยู่แล้ว ก็อย่ามาแชร์ดีไซน์กันนะฮะขอให้แชร์เรื่องบางเรื่องก็พอนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้ายที่ทาง Nissan ประเทศญี่ปุ่นเขาแจ้งมานะครับ สำหรับข้อสุดท้ายก็คือการควบรวมการผลิตรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับทางอเมริกาเหนือ สำหรับข้อนี้น่าจะไม่ค่อยเกี่ยวกับพวกเราสักเท่าไหร่นะครับเพราะอยู่ทางอเมริกาเหนือเนี่ยเขาก็จะมีฐานการผลิตรุ่นรถยนต์อะไรของเขาต่างๆนะฮะเขาคงควบรวมเหมือนยุบอินโดนีเซียนะฮะแล้วมาอยู่ที่ไทยเรานี่แหละคงจะทำคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการประกาศครั้งสำคัญนะครับสำหรับประเทศญี่ปุ่นจริงๆเขาประกาศตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนะฮะก็ทางประเทศไทยเราถือว่าได้รับอานิสงส์สำคัญมากนะครับอันนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากจริงๆ ถ้าคิดกลับกันนะฮะอันนี้ผมยังคิดเสียวสันหลังวาบๆอยู่นะฮะถ้าเขาคิดกลับกันว่า เอาอินโดนีเซียเนี่ยเป็นศูนย์กลางการผลิตนะฮะซึ่งมันเหมาะสมมากอินโดนีเซียเนี่ย แล้วประเทศไทยเนี่ยย้ายออกนะฮะโอ้โหนี่ผมว่าพวกเราน่าจะเหนื่อยแน่นอนนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะที่เขาเลือกประเทศไทยนะครับเป็นฐานการผลิต แล้วก็ยุบอินโดนีเซียไปตอนนี้ความอลหม่านต่างๆ ก็น่าจะไปอยู่ทางอินโดนีเซียนู่นแหละครับเพราะอินโดนีเซียก็ ถือว่าเป็นฐานการผลิตรถยนต์นะฮะก็มีคนตกงานเยอะแน่นอนนะครับสำหรับทางฝั่งอินโดนีเซียนะฮะก็ต้องรอติดตามข่าวต่อไปนะฮะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าข่าวการปิด โรงงานอยู่ที่ทางประเทศอย่างบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะฮะของทาง Nissan วุ่นวายนะครับโอ้โหหนักเลยเขาประกาศมาทางยุโรปหนักเลยนะฮะเขาประท้วงกันแหลกเลย เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับแล้วก็ต้องมีคนเดือดร้อนต้องมีคนตกงานแน่นอนสำหรับการที่จะปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ครั้งนี้ของ Nissan นะครับแต่ประเทศไทยรับอานิสงส์นะฮะก็ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ Nissan ประเทศไทย สำหรับ Nissan ทั่วโลกด้วยนะครับที่เลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิต ถ้ามีรุ่นไหนที่สวยนะฮะฝากกันเรสซิ่งฝากขายได้นะครับ ผมจะช่วยขายให้ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ